สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาในคลิปพิเศษหน่อยนะคะสำหรับเที่ยวนี้เนาะ พิเศษก็คือคุณป้าหมอจะดูนะคะดวงพี่น้องประจำวันเกิดทั้งแปดวันเกิดนะคะให้นะคะในครึ่งปีหลังเนาะครึ่งปีหลังก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้จนไปถึงสิ้นปีนะคะธันวาคม ว่าพี่น้องนะคะในแปดวันเกิดนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะคะจริงๆแล้วนะคะการดูดวงก็ดูทุกวันนะคะในดวงรายวันของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดแต่ลองดูนะคะพี่น้องคะดูเป็นแนวทางนะเพื่อเราจะได้วางแผนกันไกลๆสำหรับพี่น้องนะคะประจำวันเกิดทั้งแปดวันเกิดนั่นเองนะคะพี่น้องคะทั้งนี้ก็เป็นแนวทางนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดีเข้ามาแล้วคุณป้าหมอก็ต้องขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งแชร์นะแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะกดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ในคลิปนี้นะคุณป้าหมอจับให้แทนพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะอ่าจำนวนห้าใบนะคะพี่น้องคะจำนวนห้าใบเนาะดูว่าไพ่ทักในเรื่องอะไรในครึ่งปีหลังนี้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดจะได้นำไปปรับใช้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมาดูกันนะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูกันว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษดูกันนะคะพี่น้องคะตั้งใจหน่อยนะคะตั้งใจดูนิดหนึ่งนะคะแล้วก็พยายามดูคลิปให้จบนะคะพี่น้องนะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะครึ่งปีหลังนี้จะเป็นแบบไหนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีอ่าใบแรกมาแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์นั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นผู้ที่นะคะมีเสน่ห์นะคะสวยนะคะสติปัญญาเป็นเลิศลางสังหรณ์แม่นๆนะคะสำหรับตัวตนนั้นเนี่ยดูว่าจะพลิ้วในเรื่องของสติปัญญานะคะความคิดลางสังหรณ์นะคะเซนส์พิเศษนี่เกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์นะโดยเฉพาะเซนส์นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะพี่น้องวันอาทิตย์จะแม่นมากนะนะคะครึ่งปีหลังนี้อ่าแม่นมากนะคะแล้วก็เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะสำหรับราชินีพระจันทร์นั้นถือว่าไพ่ออกมาดีค่ะ อ่าครึ่งปีหลังนั้นก็นะคะขึ้นไพ่ห้าเหรียญก็มีความกังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรนะคะมีความกังวลว่าเอ๊นะในครึ่งปีหลังเนี่ยการเงินจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะดูว่าจะฝืดๆนะคะหรือมีภาระในครึ่งปีหลังนะหรือสิ้นปีเนี่ยจะหาเงินทันไหมประมาณนี้ได้ด้วยเนาะพี่น้องวันอาทิตย์อย่าได้กังวลนะคะพี่น้องคะเรากังวลไปตั้งแต่นี้นะคะประเดี๋ยวเราก็เจ็บจิตตกเราก็ต้องคิดวิธีการหาเงินเข้านะคะว่าครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาเงินให้ทันนั่นเองนะดูสิคะสองดาบดูว่าคิดไปคิดมาก็จะติดดาบติดกับนี่ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะคะพี่น้องคะแน่อย่ากังวลเนาะเออเราก็จะต้องวางแผนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะว่าจะทำยังไงให้เงินนั้นเนี่ยเข้ามาทันนะในครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะอ่านะคะส่วนในครอบครัว นะคะส่วนในครอบครัวนั้นเนี่ยดีมากนะคะคำว่าดีมากก็คือมีบริวารมีครอบเอ่อมีบริวารคนรักบุตรหลานคนในครอบครัวยังคงที่จะรักสามัคคีกันอยู่ยังคงที่จะต้องเอ่อยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นในไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะก็ถือว่าไพ่ดีในส่วนของครอบครัวนี่นะคะขึ้นไพ่หมอดูนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องวันอาทิตย์นะคะคิดการที่จะทำในครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยอย่าได้กังวลนะคะเพราะว่ามันจะสำเร็จนี่เพราะว่าขึ้นไพ่หมอดูถึงสองใบนะคือเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นๆเนี่ยทั้งสองใบเนี่ยนะคะพี่น้องคะเยี่ยมมากนะรวมพลังกันนะนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่หมายความว่าเราคิดอะไรวางแผนทำประสบความสำเร็จถ้าเราคิดในเรื่องของการเงินนะคะเงินก็จะมานะคะตามที่เราได้ได้คิดเอาไว้และลงมือทำนะคะเซนส์พิเศษแรงอย่างนี้นะคะลางสังหรณ์แม่นๆอย่างนี้นะคะอ่าแต่เราต้องคิดดีคิดบวกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับไพ่โดยรวมนะบอกว่าการเงินของคุณไม่มีปัญหานะครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะมีเงินเข้ามาคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะคะอืมแน่นอนละค่ะนะแล้วก็ดีในส่วนของบริวารครอบครัวนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอาทิตย์ ใครที่ไม่สบายอยู่นะคะอ่าฟังคุณป้าหมอให้ดีเนาะเพราะว่ามีในลักษณะว่าเราเอ่อสุขภาพของเราเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยจะโอเคนะมีโอกาสกำเริบได้นะเออผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์คะเราจะต้องนะคะระมัดระวังตั้งแต่นี้เป็นต้นไปดูแลตัวเองตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับสองดาบขึ้นเนาะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องเดียวนะคะที่จะต้องระวังนะคะในครึ่งปีหลังนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะครึ่งปีหลังนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนที่บอกว่าดีทุกเรื่องนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเรื่องของบริวารคนในครอบครัวเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะคะอย่าได้กังวลเนาะฉะนั้นในครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์สบายใจได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์สบายใจได้ค่ะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะดวงรายวันด้วยนะอันนี้เป็นเพียงแนวทางโดยรวมเท่านั้นค่ะพี่ เอาละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะโดยรวมได้ดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะนะในครึ่งปีหลังนี้นะคะพี่น้องคะในครึ่งปีหลังนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดีเยี่ยมคิดการอะไรลงมือทำเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะพี่น้องจ๋านะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินงานบริวารครอบครัวสิ่งที่ต้องระวังเรื่องเดียวก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรบ้างนะคะครึ่งปีหลังพี่น้องวันจันทร์นะคะเยี่ยมมากเลยนะคะขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ยคำว่าเยี่ยมมากก็คือดีทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์รวมถึงเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานนะคะเห็นไหมคะมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะใครขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านนะคะครึ่งปีหลังนี้ใครคิดการที่จะขยับขยายในเรื่องของกิจการการงานลงมือได้เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะครึ่งปีหลังพี่น้องวันจันทร์เยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีนะคะเห็นไหมมีทั้งเงินสดๆเข้ามือมีทั้งคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินมีทั้งนายทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งงานก็แล้วแต่ ฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์นะเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความรักคู่รักคนรักนะคะอ่าเนี้ยเจอรักแท้ในกรณีที่ยังไม่มีคู่นะพี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่ยังไม่มีคู่เจอคู่หลักนะคะมีโอกาสแต่งงานนะคะนะคะพี่น้องคะใครที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเด็กมีบุตรหลานมาเกิดนะคะแล้วก็ดีด้วยพี่น้องวันจันทร์นะคะดวงเปิดตั้งแต่ครึ่งปีหลังนี้นะเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะใครที่คิดจะเปิดกิจการส่วนตัว นะคะใครคิดจะเปิดกิจการส่วนตัวก็มีโอกาสได้เปิดนะคะนะคะมีโอกาสได้เปิดนะคะพี่น้องจ๋านะเพราะว่าพร้อมหมดเลยเพราะว่าพร้อมหมดเลยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะให้ออกมาในลักษณะที่ดีเยี่ยมเลยนะในครึ่งปีหลังนี้นะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินความรักความสัมพันธ์และส่วนของสุขภาพแต่ก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องจ๋านะแต่ก็อย่าประมาทเราก็ใช้ชีวิตนะคะอย่างไม่ประมาทในทุกวันนั่นเองนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องดูดวงรายวันเป็นแนวทางด้วยนะโดยรวมแล้วเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังนะในครึ่งปีหลังนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะใครที่มีภาระในเรื่องของหนี้สินนะคะก็สามารถที่จะแกะได้ก็สามารถที่จะนะคะเออแก้ไขปัญหาได้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ อ่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะคะสำหรับครึ่งปีหลังนั้นเป็นแบบไหนนะคะมาดูกันค่ะเอาละพี่น้องวันอังคารนะไพ่ตัวตนก็ดีนะหกไม้เท้าคำว่าหกไม้เท้านั้นเนี่ยก็คือเราจะนะคะค่อนข้างจะเดินทางบ่อยๆแต่มาในลักษณะของกิจการหรืองานนะคะก็อาจจะเดินทางบ่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องของงานติดต่อประสานงานนะคะบ่อยมากเลยนะคะและก็อาจจะมีในลักษณะของพันธสัญญานะคะด้วยนะเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับงานที่มีการเซ็นสัญญาประมาณนั้นและใครคิดที่จะทำงานที่เป็นเครือข่ายเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นทีมงานเนี่ยดีมากเลยนะคะพี่น้องวันอังคารและก็สุดยอดมากก็คือเรื่องของโชคลาภ โชคลาภการเงินเงินก้อนโตโชคนะคะมาจากทรัพย์สินโชคมาจากทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะนะดวงเปิดจริงๆนะสิ้นเอ่อครึ่งปีหลังนี้นะคะเห็นไหมคะน่าเจอหุ้นส่วนเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะกิจการขายของดีนะคะมีโอกาสที่จะติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของกิจการเนี่ยนะคะถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องคะนี่เห็นไหมและใครที่สอบงานเอาไว้ในส่วนของราชการหรืออย่างไรเนี่ยพี่น้องวันอังคารนะนะคะจะสอบงานติดนะคะพี่น้องคะนะสอบงานติดนะเริ่มโครงการงานใหม่นะคะประสบความสำเร็จนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะพี่น้องคะเออในส่วนของราชการก็แล้วแต่นะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันอังคารเนี่ยครึ่งปีหลังก็ดีเยี่ยมเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะถือว่าดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะพี่น้องนะใครที่กำลังเครียดอยู่ไม่ว่าเครียดเรื่องงานตกงานว่างงานได้งานแน่เร็ววันนี้นะคะครึ่งปีหลังนี้หรือใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะอ่าเจรจาได้สำเร็จนะคะแล้วก็ได้มาเป็นของเราหรือใครที่ไม่เคยมีโชคเลย อ่าขึ้นหนึ่งเหรียญเตรียมตัวรับรางวัลใหญ่คือพี่น้องวันอังคารดังนั้นไม่รู้จะพูดแบบไหนถือว่าดีทั้งหมดเลยนะคะแต่ก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะเมื่อบอกว่าดีแล้วเราก็อย่าประมาทนะเราก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะในแต่ละวันนะคะได้เลยนะใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันนั้นอย่าประมาทเหมือนเดิมนะและอย่าลืมดูดวงรายวันด้วยนะคะพี่น้องวันอังคาร เอาละค่ะขอให้พี่น้องวันอังคารนะคะเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนี่นะคะรู้สึกว่าเย็นขึ้นนิ่งขึ้นเป็นสมถะสมดุลเข้าใจชีวิตนะที่ผ่านมานั้นอาจจะเจออะไรหนักๆนะคะจนทำให้เรา รู้จักที่จะปล่อยวางรู้จักที่จะมองอะไรที่มันเป็นกลางนี่อย่างนี้นะคะฤาษีแต่ว่า ยังมีห่วงยังมีความกังวลนะคะในเรื่องของบริวารนะคะยังมีห่วงมีความกังวลอยู่นะจิตตกอยู่นะคะในครึ่งปีหลังเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของบริวารฉะนั้นพี่น้องขาขึ้นราชินีเนี่ยพี่น้องอย่าได้กังวลเลยนะอย่าได้กังวลเลยนะคุณจะสำเร็จนะในหน้าที่การงานคุณจะสำเร็จในเรื่องของการเงินนี่เห็นไหมหรือวางแผนวิธีการหาเงินนะ ก็สามารถที่จะ มีเม็ดเงินรออยู่นะ นะมีเงินกองอยู่นะในครึ่งปีหลังเนี่ยนะมีเงินกองอยู่นะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะคะวางแผนหาเลยหาหาเงินนะคะรายได้เสริมหรือรายรายรายได้หลักก็แล้วแต่นะเป็นจริงนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนี่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะมีความรู้สึกว่าใครที่ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก่อนหน้านี้ นะคะหรือณขณะนี้เนี่ย ไม่ค่อยลงตัวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ครอบครัวน่ะพี่น้องนะคะครึ่งปีหลังนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะประนีประนอมปรับความเข้าใจกันหรือไม่ก็กลับมาคืนดีกันใหม่นะคะสำหรับไพ่ The Lover นะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรากังวลนั้นเนี่ยก็อย่าได้กังวลนะคะพี่น้องไพ่ออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จดังที่คิดเนี่ยได้ทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นงานนะเงินนะคะหรือความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวก็จะลงตัวในครึ่งปีหลังนี้แน่นอนล่ะนะคะเออสิ่งที่ระวังก็คือเรื่องของสุขภาพหน่อยในระบบ ความดันไขมันหน่อยนึงนะคะเออไม่ค่อยจะโอเคนะปวดมึนความดันต่ำประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าความดันต่ำประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นในลักษณะของภูมิแพ้นะคะอืมขาดสารอาหารบางตัวบางอย่างนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเออถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยค่ะแต่อันนี้ครึ่งปีหลังเป็นเพียงแนวทางนะให้พี่น้องดูดวงรายวันด้วยนะคะให้ดูดวงรายวันด้วยประกอบกันแต่โดยรวมแล้วให้สบายใจได้นะคะใครคิดการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไพ่โชว์ออกมาว่าครึ่งปีหลังคุณจะสำเร็จถ้าลงมือทำนั่นเองนะคะเอาละขอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนแน่ชีวิตพลิกละค่ะนะคะไพ่ดีมากนะพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะในทุกเรื่องใครที่แย่ๆมานะนะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเนี่ยนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะเออกลางคืนค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะใครที่แย่มาเนี่ยคุณเตรียมรับนะเตรียมรับเรื่องราวดีๆนะนะเกิดขึ้นนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะจนถึงสิ้นปีนะนะพี่น้องคะเยี่ยมมากเลยนะตั้งขึ้น Wheel Fortune แล้วก็ The World นะถ้าคุณแย่มาเนี่ย คุณจะนะคะ แย่มาแล้วพลิกมาในทางที่ดีหมดเลยนะ ได้เงินก้อนโตๆนะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะแต่ยังมีความไม่ได้ดั่งใจอยู่อันนี้ก็ต้องไปปรับที่ตัวเองนะคะพี่น้องคะอ่ะโชคดีในเรื่องของเม็ดเงินการเงินน่ะค้าขายอะไรจะมีกำไรนะคะมีเงินเข้าตลอดเวลานี่ว่าอย่างนั้นนะนะคะทรัพย์สินก็มั่นคงบริวารก็โอเคนะคะนี่เห็นไหมคะพี่น้องคะเยี่ยมมากเลยนี่ไพ่ออกมาดีทั้งนั้นเลยนะพี่น้องวันพุธกลางคืนในครึ่งปีหลังนี่คุณอย่าได้กังวลยิ่งถ้าเกิดว่าเลยเดือนสิบไปแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องคะนะคุณจะโชคดีใหญ่เลยนะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคลาภมาทุกทิศทางเลยนะพี่น้องวันพุธกลางคืนว่าไงล่ะจ๊ะนะใครที่แย่อยู่ตอนนี้อย่าจิตตกลุกขึ้นมาค่ะเพราะว่าไพ่โชคมาดีว่าครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยคุณเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยสาธุนะคะนี่ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยบางท่านนะประสานงานทำธุรกิจนะคะอืมหรือไปมีครอบครัวอยู่ที่โน่นหรืออย่างไรเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในครึ่งปีหลังนี้เอาละไม่พูดมากเจ็บคอคุณเยี่ยมมากค่ะนะคะอ่า มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ เอามาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะว่าครึ่งปีหลังนั้นเป็นแบบไหนบ้างสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนี่เห็นไหมคะอ่าขึ้นอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะแบบนี้นะรู้สึกว่ามีความหวังนะมีพลัง แล้วก็มีความรู้สึกว่าอืมในเรื่องของความรักนั้นเนี่ย มีความเอ่อ อยากมีครอบครัวอยากมีคนรักหรือประมาณนั้นนะเป็นสายเปย์นะคะอารมณ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักว่างั้นนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าในไพ่ห้าถ้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะแล้วอาจจะไม่ค่อยที่จะลงตัวกันก่อนหน้านี้นะถ้าขึ้นแบบนี้มีโอกาสเกิดรักวนนะคะพี่น้องจ๋ามีโอกาสเกิดรักวนเนาะอ่าฉะนั้นแล้วในเรื่องความรักก็น่าที่จะสมหวังในครึ่งปีนี้นะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี อีกตัวหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่งก็จะเป็นหกดาบสำหรับหกดาบนั้นนะคะครึ่งปีหลังนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีก็อาจจะต้องเดินทาง แก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งละนะคะไม่ว่าจะเป็นนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่จะต้องเที่ยวไปเที่ยวมาไปหาหมอหรือประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาต่างๆนะครึ่งปีหลังนะคลี่คลายนะคลี่คลายนะหรือแก้ปัญหาได้นะคะพี่น้องจ๋าใครมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่ก็อย่าได้กังวลนะในครึ่งปีหลังเนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีนะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะถ้าขึ้นหกดาบนะคะพี่น้องจ๋าและก็อาจจะมีนะคะปัญหาต่างๆที่เก็บเอาไว้สะสมนะตั้งแต่ ต้นปีมาเนี่ยนะคะแล้วก็ยังแกะไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะทั้งเจ็ดดาบเนี่ยยังแกะไม่ได้นะคะเออก็มีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะแก้ไขแก้ไขมันได้นะคะแก้ไขได้ทีละดาบทีละดาบนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องคะอย่าได้กังวลเนาะแล้วก็ในเรื่องงานก็เดินทางบ่อยๆนะคะเดินทางประสานงานกิจการติดต่อลูกค้า นะรู้สึกว่ายังคงมีพลังอยู่นะก็คือยังสู้อยู่นั่นเองสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะทั้งหกดาบและเจ็ดดาบนั้นเนี่ยนะคะพี่น้องคะมันเป็นปัญหาสะสมฉะนั้นเราสามารถจะแก้ไขปัญหาได้แน่นะถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะสิ่งที่จะต้องระวังในครึ่งปีหลังนะก็คือเรื่องสุขภาพเห็นไหมคะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ก็จะต้องไปตามหมอนัดให้ตรงเวลาประมาณนั้นหมอก็จะได้ดูแลเราเป็นพิเศษนะแต่ว่าอาการน่าจะดีขึ้นนะถ้าใครไม่สบายอยู่แล้วก็ในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะความดันนี่ประมาณนี้ได้ด้วยเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีจะต้องระมัดระวังดูแลตัวเองเป็นพิเศษในครึ่งปีหลังนี้นะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยยังคงมีภาระผูกพันเนาะที่ผ่านมาแต่คิดว่าน่าจะแก้ไขได้น่าจะหายอดเงินเข้ามาได้เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้นะคะยอดเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องของเงินเรื่องของหนี้สินได้นะคะเป็นอย่างดีเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีอ่ะให้กำลังใจและอย่าลืมนะคะไปดูในดวงใครเอ่อไปดู ในดวงรายวันด้วยนะคะในแต่ละวันนะคะเราก็จะได้ไม่ประมาทในแต่ละวันไปนะแต่โดยรวมแล้วก็คิดว่านะคะครึ่งปีหลังนี้คุณสามารถที่จะแก้แก้ไขปัญหาต่างๆที่คาราคาซังได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นอ้าวขึ้นเรื่องของเงินนะคะเรื่องของเงินนะคะมีเงินหมุนเข้ามาได้ใช้หละนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็ตามในครึ่งปีหลังหมุนนะคะนี่ก็คือเงินหมุนเหมือนกันนะหมุนใช้หมุนลงทุนนะคะแต่ว่าเงินไม่ขาดมือหมุนปรับเปลี่ยนลงทุนนี่ประมาณนี้ได้ด้วยแล้วก็อาจที่จะโยกย้ายถ่ายเทในเรื่องของ นะคะตำแหน่งงานนะคะปรับไปในทางที่ดีขึ้นนะคะปรับตำแหน่งงานแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมๆหรือปรับในเรื่องที่อยู่อาศัยพัฒนาในเรื่องที่อยู่อาศัยให้มันดีขึ้นดีนะคะแล้วก็แปดเหรียญขึ้นนั่นอ่าหลังจากหมุนไปหมุนมาคุณก็สามารถที่จะมีเงินเหลือเก็บแล้วอ่ะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะจะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะในครึ่งปีหลังนะพี่น้องวันศุกร์นะคะอืม โปรเจกต์ในหัวทั้งเจ็ดเรื่องเนี่ยลงมือทำเลยคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่ามองว่าทุกอย่างก็ตั้งดีนะแต่เขาบอกว่านะอะไรก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาก่อนหน้านี้จะส่งผลนะคะในครึ่งปีหลังนี้อย่างชัดเจน อ่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำงานทำกิจทำการสัมมาอาชีพเนี่ยเทวดาอำนวยพรคุณประสบความสำเร็จใช่ไหมคะนี่นะคะเพราะฉะนั้นให้มุ่งมั่นตั้งใจไปแต่สิ่งที่จะต้องไม่ลืมในครึ่งปีหลังบุญกุศลได้มาแบ่งปันให้ทานนะคะจะเสริมดวงเราดีเยี่ยมนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะเอาอย่างนั้นกันเลยนะสุขภาพก็ระมัดระวังเรื่องของโรคกรรมนะเขาว่านะเรื่องของอาหารการกินนะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะ ประมาณนั้นภูมิแพ้น้ำอ่าอย่างนี้เลยนะคะเลือดไหลเวียนไม่ค่อยจะปกตินี่นะระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะดูว่ามีอำนาจมีไฟมีพลังนะคะขึ้นเนาะในในครึ่งปีหลังนี้นะคะรู้สึกว่ามีไฟมีพลังนะคะแต่สิ่งที่จะต้องระวังก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะก็อาจจะมีรับผิดรับชอบแทนบริวารหนักๆจากบริวารหน่อยนึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินก็แล้วแต่นะพี่น้องค่ะต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะอืมระมัดระวังเป็นอย่างดีนี่เห็นไหมคะโดยเฉพาะในเรื่องงานงานเยอะงานยุ่งดีรุงตุงนังงานไม่เป็นระบบบริวารก็ไม่รักสามัคคีกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ขาครึ่งปีหลังระมัดระวังแต่ครึ่งปีหลังนั้นเยี่ยมนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะเออพบทางออกทางสว่างแก้ไขได้ทุกเรื่องอ่าโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บุตรหลานโชคดีมีเงินเข้าแบบฟุกๆนี่นะคะขึ้นเดือดสันนะนะอย่างน้อยเนี่ยเราจากที่เรามีปัญหาเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะพลิกได้นะคะแก้ไขได้เป็นไปในทางที่ดีนะโดยเฉพาะในเรื่องเงินน่ะมีเงินเข้าตลอดถึงแม้จะมีรายจ่ายก็ตามนะคุณสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะนะคะใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาเรื่องของรถนะก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องของรถได้นะคะพี่น้องค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินก็สามารถที่จะเจรจาได้ต่อรองได้แก้ไขได้ปิดหนี้ได้อ่าว่าอย่างนั้นนะโชคลาภมีนะคะพี่น้องวันเสาร์นะครึ่งปีหลังเนี่ยเตรียมรับเรื่องราวดีๆแต่อาจจะยุ่งหน่อยในนะเดือนสองเดือนนี้ต้องเคลียร์ให้ได้เนาะเดือนสองเดือนนี้ให้เคลียร์ได้นะให้กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันยุ่งๆเนี่ยเราเคลียร์ได้นะเดี๋ยวเราก็ลื่นไหลแล้วนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะเยี่ยมค่ะค่ะขอให้นำไปปรับใช้และอย่าลืมดูดวงรายวันทุกวันด้วยนะคะพี่น้องขาประกอบกันขอให้โชคดีเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ